แม่เป็นคนโนนดินแดงเลยบ่แม่
แม่เป็นคนบ้านขาม ตำบลโนนอำเภอรัตนะ
แต่บ่แม่นโนนดินแดง
จังหวัดสุรินทร์
บัดที่นี้แม่คือได้มาอยู่โนนดินแดงแม่มาอยู่ไสก่อน
มาอยู่สักคู่ มาอยู่สักคู่
สาคูนี่แถวใดอะ
หัวหมอนดิโอ้หัวเขื่อนน่ะ
ทางไปซับคะนิ่ง
เออทางไปซับขนิ่ง ออกจากซับขนิ่งก็มาสักคู่ ออกมาสักคู่ก็ไป ละหอกพ่วงออกจากละหอกพ่วงก็ไปเขาสกล
อืม
ไม่ไปเมด ไปเมดทุกหม่อง
จะมีที่อยู่หันนำ
มีทีอยู่หัน ในราวประมาณ เจ็ดสิบไร่
อ่า
หรือร้อยหนึ่งนี่แหละโมโห
บัดที่นี่คือได้มาอยู่โนนดินแดงบ้านป่าไม้
กะจักระเบิดจักลูกปืน
อ่า
กะไผสิบ่ย่านเนาะข้าวเดียวก็แง่แง่ปัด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 มา หมอเขาบ่ทันสุก หอบแลน ปืนเศร้าดังเอาเข่ามาค้างไพ่อีก
ช่วงไอ้คอมมิวนิสต์
เออส่องคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ มา ข้าวเดียวก็ แจ๊ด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  ลงปัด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 หูยกูอยู่บ่ได้ละเด้อพักกูกลับบ้านเด้อ
คอมมิวนิสต์หลายติ
คอมมิวนิสต์หลายพ่อใหญ่กำวางได มึงได้พากูมาแล้วอ่ะเอ้าตายก็ตายเป็นก็เป็นถ่อนตัวกูสิย่านบ่
เลยเลยบ่ได้กลับบ้าน
เลยบ่ได้กลับบ้านคันสั้นบ่ได้อยู่ได้นี่
ก็เลยฝืนอยู่ เนี่ย บัดที่นี่
เออพ่อใหญ่กำเว้าคำนี่
มาอยู่นี่นี่มาอยู่นี่เองหรือว่า ทหารเจ้าหน้าที่เขาให้มาพามา ดันออกมา
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หยังล่ะสำรวยบ่
จะรวย
จ้าจะรวย
อ่า
เออ
จะรวย
เรา เฮ็ดหมู่บ้านเราเฮ็ดตั้ง จัดเป็นทีเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้มาจกสลาก
อ่า
ก็โลกมาจกสลากก็ได้มองนี่
โอ้มามาจับเอง
เออ มาจับเอง
อ๋อ
มามาจับสลากเองเราเป็นคนจับ
อืม อืม
ข้าวสารเราก็ให้กิน
อืม
พวกยาพวกหยังเราก็ให้หมดเขาพ่อใหญ่ศรีจะรวยเราดีแห้ง โอ้ยเราดีแห้งอีดี
คือเขามาแบ่งให้ก็เลยมาจับฉลากนำเขา
จ้าเขาเขามาจัดมาจัดเป็นล็อกเลย
อืม
ตะกี้เป็นล็อกของพ่อใหญ่โอ้เป็นไห้พ่อใหญ่จอนของยายแดง
อืม
ที่รักจะต้องไปเปิดไฟดวงนั้น
ของของแม่ยายแดงนี่แหละแดงแดงจอนแดง
ครับ
นี่แหละเออ
อืม
มันเพิ่นกับบ่หาน อยากกินกับบ่หาน บ่หานเจาะของเขา
อืม เออ
เออเขาปลูกมันแถวแถวนี่
บัดที่นี่เขาก็เลยมายึด ไว้แบ่งเป็นที่ให้อยู่อาศัย
ให้อยู่อาศัยเราก็อดบ่ได้เราก็มาอยู่คือเขา
จับฉลาก
เราบ่ได้จับสลากเรามาซื้อสมะ
อ๋อจับฉลากนำ
เราคิดว่าของเราเราสิมาเอาลบคืนนะ
อ๋อ
ป่านี่มีแต่บักทั่วอีหยังนั่น มันตะเภาจากนี้ฮอดพูนปืดต้องปลูกไว้
อ่า โอ้เพิ่นมาอยู่ก่อนอยู่แล้ว
เพิ่นมาอยู่ก่อนพ่อใหญ่จอมพ่อใหญ่จอมนี่เราเป็นคน เป็นพ่อเฒ่าพ่อใหญ่จอน
อืม
แม่ใหญ่แดงตอนลงมานั่นแม่ใหญ่แดงว่าท่านมีลูกได้ว่าท่าน กำลังกำลังที่ท้องมีปูน
เอาแสดงว่ายายแดงนี่เพิ่นอยู่นี่อยู่แล้ว
อยู่นี่อยู่แล้ว
ตอนแม่ลงมานี่มีมีบ้านจักหลังมีคนอยู่หลายบ่
บ่มีพ่อคน
เอายายแดงอยู่ไส
เจ๊แดงเขาก็อยู่บ้านโน่นหมดว่ะ
อ๋อคือหม้องนี้บ่มีบ้านคน
บ่มีบ้านคน
เป็นเป็นหม้องทำกินบุกรุก
ทางกับทางลูกลัง กอพงก็ สิเข้ากันจังสี่
อืม
น้อยๆ
ทางนี่ก็เป็นทางเที่ยวธรรมดาน้อยๆธรรมดา
ธรรมดา ธรรมดา แต่บัดเฮามาอยู่ปึบ ตอนเช้าทหารเขาเขาต้องมาตรวจก่อนเด้
ครับ
ทหารมาตรวจก่อนจังได้ออกจากบ้านขันสันไปเหยียบดังเปาะ
อ๋อเหยียบกับระเบิด
เออ กับระเบิดจักว่างัวว่าควายหัวตายไปจะแซว ตะลุตุนมัน
แล้วแม่ก็ย้าย มาแต่พุ่นเลย
ย้ายมาแต่พุ่นเลยออกมาตั้งแต่พศ สองศูนย์ มาอยู่นี่เลยเท่ากระทั่งเดียวนี่ที่แรกว่าสิกลับแล้วย่านแห้ง
มาหาที่ทำกินใหม่
ไอ้ แพ็คค่าพี่ได้แพ็คลูกปืน
อ่า
มันตกลงมาจากเครื่องบิน
เป็นแผง
เป็นแผงมา แปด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 โอ้ยกูมาอยู่แม่มันดอกเด้อพากูเมื่อบ้านเด้อ ผัวเขาว่ามึงพากูมาอ้าวขนาดถ้ากูพามึงมา เป็นกับเป็นตายกับตายพ่อกับแม่กูตายแล้ว
ก็เลย
กูก็ตายได้
ก็เลยอยู่ยาว
ก็เลยอยู่ได้เท่าเดียวนี้คันว่าสั่นก็ไปคือเขา
อืมบัดที่นี่พอคนมาอยู่หลายๆบ่เขาจังเฮ็ดถนนหนทาง
ก็ขอบแต่บ้านป่าไม้นี่แหละมาอยู่จังได้ทางเส้นนี้
เขาก็
ถ้าเขาสิเฮ็ดทางเส้นนี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่กี้บ่มีเด้จังสี่
เอาเขาคือเฮ็ดเป็นทางขนานแหม คือเฮ็ดทางขนาน
แต่กี้มันบ่มีขนาดเด้
บ้านเฮา เออนั่นแหละเขาเขาคือได้เฮ็ดทางขนาน
แต่กี้มันก็ทางเส้น
เขาคือบ่เฮ็ดเส้นกลาง
เขาก็เจริญเด้
สิสิเฮ็ดบ้านป่าไม้ให้มันใหญ่มันเจริญจั่งซี้
ให้มันจะใหญ่